เที่ยวต่างประเทศยังไงไม่ให้หลง แอปที่ควรมีไว้ติดมือถือ Google Map สามารถใช้งานได้เกือบทั่วโลก ช่วยวางแผนการเดินทาง นำทาง และให้ข้อมูลการจราจรแบบเรียลไทม์ มีการคำนวณเวลาการเดินทางก่อนถึงที่หมาย แต่ในบางประเทศแอปจะมีข้อจำกัดที่แตกต่างกันออกไป และมีความเสถียรน้อย
ส่วนแอปไป่ตู้แมป
การใช้งานจะคล้ายกับ Google Map ใช้ได้ในเฉพาะประเทศจีน ทั้งยังสามารถใช้เรียกรถแท็กซี่ เช่าจักรยาน ค้นหาที่จอดรถ และชำระค่าผ่านทางได้ แต่ตัวแอปจะเป็นภาษาจีนทั้งหมด จึงต้อง search เป็นภาษาจีน Maps มีแอปพลิเคชันนำทางที่สามารถใช้งานแบบออฟไลน์ได้ โดยสามารถดาวน์โหลดแผนที่ในสถานที่ที่ไม่มีอินเทอร์เน็ต สามารถค้นหาสถานที่ได้ แต่มีข้อจำกัดคือ ไม่รองรับการนำทางที่ซับซ้อน และใช้พื้นที่เก็บข้อมูลมาก Naver Map การทำงานคล้ายๆกับ Google Map ให้ข้อมูลที่แม่นยำ มีการนำทางที่ละเอียดมาก แอปยังสามารถแจ้งเตือนถึงป้ายรถเมล์หรือรถไฟฟ้าใต้ดินเมื่อถึงป้ายหรือสถานีปลายทางได้อีกด้วย